ผมก็ต้องการที่เกษตรกรของเรามีรายได้ที่ดีขึ้น วันนี้ได้ให้นโยบายไปในที่ครม.ไปอีกครั้งหนึ่งแล้วเรื่องของการปรับโครงสร้างการเกษตรของเราให้มันดีขึ้น ทำไงต้นทุนการผลิตจะต่ำลงค่าเช่าที่นามันจะเป็นไปตามกฎหมาย ไม่งั้นเราก็ใช้การประกันราคาข้าวซึ่งมันเป็นเรื่องที่ทำมานานแล้วล่ะ มันก็เป็นประโยชน์แต่มันเป็นภาระ ในการรัฐที่แทนที่เราจะทำให้เขาเข้มแข็งก็กลายเป็นว่าเขาก็ไม่เข้มแข็งเหมือนเดิม ปัญหาวิธีการใหม่นะคิดผมก็ให้แนวทางไปแล้วตั้งแต่ต้นทางกลางทางปลายทางหลายกระทรวงเกี่ยวข้อง วันนี้ก็ต้องไปเร่งสำรวจดูว่าคนที่ได้รับรายได้จากการประกันราคามันได้จริงหรือเปล่า ข้าวนี้ออกมาแล้วไปอยู่ที่ไหน แล้วทำไมชาวบ้านข้างบนไม่ได้แค่ 6,000 มันเป็นเพราะอะไรในเมื่อ เรามีการประกันรายได้ไปแล้วใช่ไหม ลงสีต้องสำรวจกันใหม่นะแต่ยังไงก็ตามยืนยันว่ารัฐบาลก็ต้องพยายามหาเงินมา ดำเนินการนะซึ่งก็ต้องหาวิธีการทางการเงิน ว่าจะทำได้อย่างไรนะก็คิดออกแล้วล่ะแล้วเดี๋ยวก็ขอเวลาสักนิดหนึ่งนะ ก็จะจ่ายทยอยจ่ายให้ตามลำดับนะ